สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้เด็กๆล้างหน้าล้างตานะคะ จะไปทำวัคซีนนะคะ ก่อนจะไปก็เช็ดหน้าเช็ดตากันหน่อยนะคะ อันนี้ชวนชมนะคะ ชวนชมเช็ดหน้าเช็ดตาหน่อยนะคะ จะได้ไปให้คุณหมอจิ้ม <laughs> จิ้มเข็ม อันนี้ใบบัวนะคะ ใบบัวจะไปทำวัคซีนนะคะ ล้างหน้าล้างตา กินอาหารเรียบร้อยก็จะไปกันนะคะ หน้าตานี่อัญชันนะคะ อัญชันก็จะล้างหน้าล้างตาเหมือนกัน ก็จะไปทำวัคซีนเช่นกันนะคะ ประเดี๋ยวก็จะออกเดินทางแล้วค่ะ ก็ดูเขาก็พากันอัดแน่นในกระเป๋านะคะ สงสารเหมือนกันค่ะ คงจะร้อนอยู่ คงจะหงุดหงิดเหมือนกันนะคะ โชคดีที่มีรถยนต์ของหลานว่างนะคะ หลานไม่ได้ไปไหนวันนี้นะคะ ก็เลยเติมน้ำมันให้เขาแล้วก็ให้เขาพาไปนะคะ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ไปน้องจะอึดอัดนานนะคะ ก็เลยต้องเอาความสะดวกทั้งนุกก็ได้ไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆด้วยนะคะ นี้ก็มาถึงคุณหมอเขาก็อันนี้ผู้ช่วยนะคะ น้องผู้ช่วยคุณหมอเขาก็จะให้น้องชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ เจ้าเจ้าอัญชันหนัก ศูนย์จุดแปด นะคะ ศูนย์จุดแปด เจ้าใบบัวหนัก หนึ่งจุดหนึ่ง ชวนชมก็หนัก หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะวันที่วันที่ชบามาหาหมอนะคะ ชบาหนักแค่ ศูนย์จุดห้า เองนะคะ ชบาจะตัวจะตัวเบามากนะคะ ตัวเบาผอมนะคะ ตอนนี้ก็ฟื้นฟูร่างกายอยู่นะคะ กิน เขาก็เป็นนิสัยกินน้อยเหมือนเดิมอะค่ะ กินน้อย กินช้า ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะคะ แต่เขายังกินยาอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังเขาก็ยังกินยาที่หมอให้มาอยู่นะคะ นี้ชวนชมนะคะ ชวนชม <laughs> นั่งอยู่ในรถกันน่าสงสารมากเลยนะคะ นั่งทำหน้าสลอนอยู่ในกระเป๋าทั้งร้อนนะคะ อันนี้ก็ชั่งน้ำหนักเสร็จก็ก็จับปูใส่กระด้ง <laughs> ชั่งน้ำหนักเสร็จก็ต้องถ่ายพยาธิกันหน่อยอืมเดี๋ยวก็ได้ถ่ายพยาธิกันนี่นะคะ ถ่ายพยาธิ <laughs> จับปูใส่กระด้ง ถ่ายพยาธิเสร็จคุณหมอก็จะฉีดวัคซีนให้แล้วนะคะ มีคุณหมอบอกว่าเก่งทุกตัวเลยไม่ร้องเลยนะคะ <laughs> ฉีดให้นะคะ ไม่ร้องเลยสักแอะเลยนะคะ อันนี้คุณหมอดูตรงเขามีเห็บหมัดนะคะ มีเห็บหมัดด้วยนะคะ คุณหมอเห็นเห็นหมัดนะคะว่าเป็นธรรมดาที่เขาเป็นจรเขาต้องมีหมัด เดี๋ยวจะทำยังไงค่อยว่ากันต่อไปนะคะ อันนี้ก็ฉีดวัคซีนรอฉีดวัคซีนนะคะ เจ้า เจ้าใบบัว เจ้าใบบัวตาโต นี่ก็ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้อง ฉีดแป๊บเดียวไม่ร้องนะคะ เก่งทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ร้อง อันนี้เจ้าชวนชมนะคะ เจ้าชวนชม นี่ก็ไม่ร้องนะคะ เก่งมาก เสร็จแล้ว ตอนนี้ นี่คลิปนี้อยู่บนรถนะคะ พากันร้อนนะคะ น่าสงสารมาก อยู่บนรถนะคะ แล้วก็จะเอ่อเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ กลับบ้านกันค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาพวกหนูนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อันนี้ก็เป็นใบนัดครั้งต่อไปของพวกเขานะคะ ขอบพระคุณค่ะ